สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ วันนี้หมอน้องก็จะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือน เมษายน 2564 นะคะ หมอน้องก็จะไม่ได้แบ่ง ช่วงเวลาแล้วเนาะ เพราะว่าหมอน้องไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำนะคะ อ่ะ วันนี้ก็จะมาทำนาย ตลอดเดือน เมษายนเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะคะหมอน้องจะมีไพ่ทาโร่1ชุด แล้วก็จะเป็นไพ่ Oracle Moonology Oracle แล้วก็ Romance Angel นะคะ การดูก็จะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับ คนที่คุณชอบนะคะ หรือว่า10ดาบ ราศีกุม 10 <laughs> ดาบ ควีนถือดาบ โอ้ย <laughs> ทำไมมีแต่ดาบล่ะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็10ไม้เท้า The Empress King ถือถ้วย 8ดาบ 3ถ้วยนะคะ หมอน้องมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมเนี่ยนะ มันเพิ่งมีการจบกันไปหรือมันมีอะไรที่มัน รุนแรงกัน ต่อใจนะ มันมี10ดาบก็คืออาจจะมีการแทงข้างหลังก็ได้ หรือไม่โดนแทงก็ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ นะ แต่ว่าคุณเหมือนกับว่า ตัวของเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเกรี้ยวกราดกับเรานะคะ หรือไม่อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่ยังคงมีอีโก้นะ หรือความรู้สึกเอาชนะอยู่นะคะ มันมีการจบกันไป แต่ว่าเหมือนกับโชคชะตามัน ก็นำพาคุณทั้งสองกลับมานะ มันยังไม่ได้จบ ไปเลยทีเดียวนะคะ คุณกับคนคนนั้นนะ แล้วก็10ไม้เท้า แต่ว่าก็เป็นการวนกลับมาที่เป็นลักษณะเหมือนกับ ยังตกลงกันไม่ได้ ยังเคลียร์กันไม่ได้นะคะ ยังมีสถานการณ์ที่มันยัง หนักๆหน่วงๆอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณอาจจะ มีความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่คุณเหมือนกับว่าปรารถนานะคุณ รู้สึกว่าเขาเป็นคนในดวงใจของคุณเป็น The Empress จะเป็นคนที่คุณอยากจะได้มาเป็น ภรรยาหรืออยากได้มาเป็นสามีนะคะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาเลยก็ได้นะที่เหมือนกับว่า ยังไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหานะคะหรือยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้านะคุณกับเขายังไม่พร้อมที่จะมาเผชิญหน้ากัน นะคะแต่ว่ามันก็คืนดีกันแล้วแหละมันมี3ถ้วยก็คือเราก็รู้สึกว่า เราอยากที่จะคืนดีกันนะคะ และบางทีความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะมีเรื่องของบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะอาจจะเป็น third party ก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ว่ามันอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือใครเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณเองก็กลัวการซุบซิบนินทานะจากคนภายนอกนะคะ หรือแม้แต่ตัวเขาเองก็ตามนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูต่อ 9ไม้เท้านะ อย่างไรก็ตามนะสถานการณ์มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ายังยื้ออยู่นะคะยังมีการยื้ออยู่นะ ยังมีการรอคอยนะแล้วก็ยังยื้ออยู่นะคะ และการที่เหมือนกับว่า ยังไม่พร้อมที่จะแก้ สถานการณ์อะไรประมาณนี้นะเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าถ้ากลับมาแล้วมันจะมีการขัดแย้งกันอีกอ่ะนะคะถ้ามีการกลับมาพูดคุยหรือมันเป็นเหมือนกลัวว่ามันจะกลับไปเป็น เหมือนเดิมอีกก็คือเหมือนกับสถานการณ์เดิมๆอ่ะนะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนของคุณหรือว่าตัวคุณเองก็ได้ที่ยังรู้สึกกลัวอยู่ยังอยากอยู่ในถ้ำยังอยากอยู่ในที่ที่ยังปลอดภัยต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะยังไม่อยากที่จะทุ่มเทอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะอยากที่จะคืนดีแล้วก็อยากที่จะมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องก็มองว่ายังมีการยื้อกันอยู่แล้วก็อาจจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ก็ยังกลัวอยู่นะคะเขาเองก็น่าจะยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วตัวของคุณเองนั่นแหละก็ยังมีความคิดถึงเขานะคะเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้ที่คุณจบไปแล้วนะ และตอนนี้มันก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจนนะว่าจะเอาไงกันแน่นะคะ The Tower นะ สี่เหรียญ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณกับเขามันมีความต่างกันมากอะนะคะ มันมีความแตกต่างอะคุณรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วตัวเขาเองก็น่าจะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วตัวของคุณเองเนี่ยหมอน้องมองว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ move on ไปไหนหรอก คุณยังกอดเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ มันก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องของการหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ มันเลยก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงอย่างกระทันหันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีการรอคอยที่จะกลับมานะ เนี่ยมันมีการเหมือนยังสานต่อความสัมพันธ์อยู่ที่หมอน้องบอกนะ แต่ว่ามันยังไงอะครึ่งครึ่งกลางๆอะตัวเองนะคะ มันยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูไปนะคะ ว่าจะเป็นไงต่อไป เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้ว ในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไงบ้างนะ ในเดือนเมษายน The High Priestess 5 เหรียญ เหมือนต่างคนก็ คิดถึงกันนะคะ โอเคนะ อ่ะ หมอน้องขอเปิดเพิ่มอีก4ใบนะคะ The Hangman <laughs> The Moon The Magician แล้วก็1เหรียญอ่ะ มองว่านะ คุณกับเขาก็ยังอย่างที่หมอน้องบอกก็ยังคงคิดถึงกันและกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะเวลาค่ำคืนนะ ในเดือนนี้นะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันยังกล้าๆกลัวๆมันยังมีอะไรขาดไปอ่ะ อาจจะมีการอีกฝ่ายหนึ่งไปตามตื้อก็ได้นะ คุณอาจจะไปตามตื้อเขาก็ได้ เพื่อที่จะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเหมือนเดิม หรือเป็นฝ่ายเขาเองที่ยังมาตามคุณอยู่นะคะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังมาตามอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะ แล้วก็ น่าจะมีการได้กลับมานะคะ หรือได้มาพบเจอกันนะ เนี่ยมันมี4ไม้เท้านะคะ Page of Cup นะคะ เขาอยากที่จะมายื่น ถ้วยให้คุณ ยื่นความสัมพันธ์ให้คุณนะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังมีความคลุมเครือ แล้วก็เนี่ย มันก็เหมือนกับยังไงอะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับตัวเองคือถ้ายังอยู่ก็ยังเศร้านะมันก็ยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าจะไปมันก็ยังรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็ หมอน้องมีความรู้สึกว่า มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ของคุณแต่ว่า มันก็ยังอยู่ในระดับเลเวลที่ยังไม่เต็มที่นะเขาอาจจะมาขอโทษคุณก็ได้นะ เขาอาจจะมาขอโทษคุณนะคะ หรือว่า มาทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเขาจะ มาบอกรักเราหรือมาขอเราแต่งงานอะไรอย่างนี้ยังไม่ใช่นะคะ ตอนนี้บางทีคุณก็อาจ จะลองใจเขาอยู่เหมือนกันนะ คุณก็ชอบเป็นคนที่เหมือนกับลองใจอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในระหว่างที่เราลองใจเขาเนี่ยเราเองก็คิดถึงเขานะคะเนี่ยนะเรา The Moon แล้วก็คิดถึงเขาเราเองก็แย่ๆเหมือนกันแต่เหมือนกับว่าเราก็ต้องรักษาทีท่าของเราเอาไว้อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะ9ไม้เท้าอีกแล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็ยัง ต่างคนต่างรออยู่นะ8เหรียญอ่ะสถานการณ์ดีขึ้นนะตัวเองเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สถานการณ์ดีขึ้น นะคะ ประมาณนี้นะอาจจะได้ไปเจอคนในครอบครัวของเขาก็ได้นะคะหลังจากที่เรารอคอยมาแล้วนะในเดือนนี้มันจะมี8เหรียญก็คือ เราก็อาจจะได้ไปทำอะไรร่วมกันมากขึ้นนะคะบางท่านอาจจะมีธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ คุณกับเขาจะมี passion ต่อกันนะในเดือนนี้นะมันสถานการณ์มันอาจจะพลิกกลับมาดีนะคะ นะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมตัวเองดูสิตอนแรกที่หมอน้องเปิดมามันเป็นไพ่10ดาบแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเหมือนดีขึ้นแล้วอะนะมันเป็น10ถ้วยแล้วนะคะคุณกับเขาอาจจะมีการแบบ reunion กันนะคะ reconciliation กันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค นะเดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขา สัก <laughs> 8ใบแล้วกัน 6ดาบ 9ถ้วย 10เหรียญ แล้วก็ The Devil เขาก็ยังมี passion กับคุณอยู่นะคะ ยังหลงไหลในตัวของคุณอยู่นะ คนคนนี้นะ มันก็เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้มัน ถ้าเกิดคุณทะเลาะอะไรกับเขานั่นแหละนะ มันก็เหมือนกับตอนนี้เขากำลังกลับมานะคะ หรือว่าสถานการณ์มันเริ่มค่อยๆดีขึ้น เขาเริ่มแบบ รู้สึกดีขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ตระหนักว่าจริงๆแล้วคนที่เขารักหรือชอบอ่ะ ก็คือคุณนั่นเองนะคะ เนี่ย10เหรียญเนี่ย จริงๆเขามีความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีความต้องการ ในตัวของเรามากด้วยเนาะ มี passion อ่ะ มี passion ทางเรื่อง 18 บวกด้วยนะ กับคุณนะคะ และยังมีความผูกพันกับคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขานะ 7ถ้วย judgment ก่อนหน้านี้หมอน้องมองว่าคนนี้เขาน่าจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือถ้าเกิดว่า ไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ อาจจะเป็น <laughs> เขาอาจจะคิดว่าคุณมีตัวเลือกเยอะก็ได้นะ เขามีตัวเลือก คุณมีตัวเลือกเยอะอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนกับเขาตัดสินใจว่า เขาน่าจะถอยไปแล้วก็ไปเหมือนกับว่า มาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบ กัลยาณมิตรอะไรอย่างงี้ก่อนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะ ความรู้สึกของเขานะ อ่ะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หมอน้องเปิดเพิ่มอ่ะ The High Priestess 2ดาบ 1เหรียญ แล้วก็ คนคนนี้หมอน้องมองว่าเขาก็หลงไหลในตัวคุณนะคะ เขามีความแบบ คลั่งไคล้ในตัวคุณนะ แต่ว่ามันมี2ดาบอะสิ บางทีเขาก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะ อาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเราเองด้วย หรือว่าเป็นตัวของเขาเองอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่มันยังเลือกไม่ได้ เขาอาจจะมี ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมี คนอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเลือกคุณแล้วล่ะ เลือกคุณน่ะ นะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้นะ คุณเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นมาจากอดีตชาติอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะ มันมีความผูกพันเป็นมีเวรมีกรรมต่อกันนะคะ The Devil ขึ้นเมื่อกี้นะ โอเค คุณอาจจะดีลกับชาวกุมด้วยกันด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มีชาวราศีมีนด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวมาดู ไพ่ Oracle Keep an open mind นะคะ ก็คือ reconciliation เห็นไหมมีการคืนดีกัน แล้วก็ this could be the one ชาวกุมคะ คนคนนี้อาจจะเป็น soulmate ของคุณก็ได้นะ มันจะมีการกลับมาคืนดีกันนะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เราจะต้องเปิดใจของเรานิดนึงนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะเป็น soulmate หรือเนื้อคู่ของเราเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแตกต่างไปจากที่เรา คาดหวังก็ได้นะคะมันไม่มีใคร perfect หรอกตัวเองนะคะ <laughs> ชาวกุมก็จะเป็นคนลักษณะเหมือนแบบ <laughs> รักอิสระนะรักอิสระนะคะ A win-win outcome is forecast นะคะ แล้วก็ don't let pride get in your way ชาวกุมเป็นชาวธาตุลมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีความแปรปรวนอยู่บ้างนะคะ ไม่บ้างอะนะ <laughs> แล้วก็ เป็นคนมีเสน่ห์นะ ชาวกุมนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ก็อาจจะออกในแนวเจ้าชู้ด้วยก็ได้ แต่เป็นคนรักอิสระไม่ชอบผูกมัดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเลือกก็จะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ชอบคนที่ตามจิกตามยุ่งอะไรวุ่นวายอะไรเงี้ยไม่ชอบนะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง บางท่านก็อาจจะไม่อยากมีคู่อะไรเลยก็ได้นะ ประมาณนี้นะ A win-win outcome is forecast นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ประมาณนี้นะ แต่ว่า don't let pride get in your way แต่ว่าคุณต้องแบบว่า อย่าให้อีโก้หรือศักดิ์ศรีมันมา ขัดขวางความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ You and your loved one are safe คุณและคนที่รัก ที่คุณรักเนี่ย ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีบททดสอบอะไรก็ได้ ระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ตอนนี้นะ เหตุการณ์มันกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมกับความรักในครั้งนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูคนที่มีคู่แล้วนะคะ ไปดูคนมีคู่แล้วหมอน้องขออนุญาตใช้ไพ่ ใช้ไพ่นี้แล้วกันนะ คนมีคู่แล้วก็ อาจจะเปิดน้อยหน่อย <laughs> คนมีคู่แล้ว3ถ้วยนะคะ คนมีคู่แล้วก็เหมือนสถานการณ์มันก็มี รักกันดีนะ คุณกับเขานะคะ มีการลงทุนอะไรกันบางอย่างนะคะ Two of Cups ด้วยนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขา รักกันดีนะ แต่ก็มีอาจจะ มีบางคนที่คิดมากอะไรประมาณนี้อาจจะมีหึงหวงหรือว่าคนรักของคุณอาจจะเป็นคนชอบเฮฮาปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยกลับบ้านกลับช่องอะไรคุณก็อาจจะคิดมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันยังมั่นคงอยู่นะคะ ตามที่หมอน้องดูนะ ของชาวราศีกุมนะคะลัคนากุมนะคะ ยังมีความรักความมั่นคงกันอยู่ บางท่านอาจจะมีการลงทุนอะไรด้วยกันก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากหรือเงินนะคะ จากคนที่คุณรักก็ได้ จากคู่ของคุณก็ได้นะคะอ่ะKnight of Swords นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนราศีเดียวกันก็ได้หมายถึงธาตุเดียวกัน กุมเมถุนตุลนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ เหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยนะ เขาจะไม่ค่อยยอมใครอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบเอาชนะนะ แต่เวลาที่เขามาอยู่กับคุณหมอน้องมีความรู้สึกว่า เขาจะยอมคุณไปหมดทุกอย่างอ่ะนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเราขออะไรก็จะได้อะตัวเองเหมือนกับว่าเนี่ย เดี๋ยวเราอยากได้อะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะเปย์ให้เราก็ได้เป็นช่วงเวลาที่เขาตามใจเรานะคะเนี่ยคุณจะมีความสุขกับคนรักของคุณนะคะ อย่างสงบนะ The Hermit นะคะ บางท่านก็อาจจะคุยอยู่กับชาวกันก็ได้นะคะ หรือคนรักของคุณเป็นชาวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันก็ได้นะ แต่ก็ต้องให้ระวังในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังอารมณ์ของเราไว้หรือคำพูดของเราที่มีกับคนรักนะคะมันอาจจะมีการ พูดจาอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบไม่ดีก็ได้นะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกับยอมเรานะ หรือตัวของเราเองนั่นแหละต้องเป็นฝ่ายที่จะยอมเขานะคะ Temperance นะ Nine of Cups Three of Wands สามไม้เท้า แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ เหมือนกับว่าคุณและเขาน่าจะมีการตกลงทำอะไรกันบางอย่างนะคะอาจจะมีการย้ายบ้านนะ ย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือว่า อาจจะห่างกันก็ได้เพื่อไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ไปทำงานก็ได้หรือไปหาเงินไปทำโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะต้องห่างกัน แต่ก็ยังมีความคิดถึงให้กันนะคะ นะ The Sun บางท่านก็คบอยู่กับชาว มีนกรกฎพิจิกนะคะ The Sun นะ Justice แล้วก็ Four of Cups นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆนะตัวเองนะ สำหรับคุณกับคนรักนะคะถ้าก่อนหน้านี้ เราโกรธงอนอะไรเราก็ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์อะไม่มีอะไรนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นเนื้อคู่ของเรานั่นแหละเพราะมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันหรือว่าอะไรนะคะแต่ในภายภาคหน้าน่าจะมีโอกาสนะ แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้แต่งนะก็อยู่ได้ด้วย อยู่ด้วยกันได้ด้วยดีนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีด้วยนะสามารถที่จะดูแล support เราได้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะหรือว่าเป็น พฤษภกันมังกรก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คนรักของคุณหรือตัวคุณก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบนะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะ protect ตัวเองจากคนรอบข้างนะคะหรือแม้แต่อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เหมือนกับมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณก็ยังเหมือนกับ protect ตัวเองอ่ะไม่ต้องการยุ่งกับใครนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวของเราเองอ่ะ มีคนรักแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะอ่ะ โอเคนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะความสัมพันธ์ของคุณยังโอเคอยู่นะคะ Express your love ให้มันแสดงออก ถึงความรักต่อกันนะคะ Is it safe for you to love นะ มันปลอดภัยแล้วล่ะที่คุณจะรักคนคนนี้ forgiving and learning อะไรก็ตามที่ คุณอาจจะเคยทะเลาะกันหรืออะไรนะคะให้เราให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ เรียนรู้มันนะคะ เดี๋ยวมาดู Runology Oracle วันนี้เสียงอาจจะไม่ดังหรือเปล่าเพราะหมอน้องวันนี้ไม่ได้ติดไมค์อ่ะไมค์หายไปนะคะ ถ้าเกิดไม่ดังก็บอกหมอน้องด้วยนะคะ You are good enough นะ เราดีเพียงพอแล้ว Prosperity lies ahead นะคะแล้วก็ look at the bigger picture นะคะ Prosperity lies ahead ก็คือ คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเหมือนประมาณว่าแบบว่าอยู่กินกันแล้วก็จะแบบร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ แล้วก็ look at the bigger picture นะคะการที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องพยายามที่เหมือนปรับเข้าหาซึ่งกันและกันอย่าพยายามให้มองปัญหาที่มันคนอื่นที่เขา ใหญ่กว่าเราอะนะคือปัญหาของเรามันอาจจะจิ๊บจ้อยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับคนอื่นแล้วนะอ่ะ โอเคนะคะหมอน้องก็ขอจบคำทำนายสำหรับ ชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอน้องด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเข้ามาทาง LINE แอดที่หมอน้องให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปของหมอน้องนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ